เอาละครับ สวัสดีครับ แล้วตอนนี้คุณก็อยู่กับช่อง CODEHERO นะครับ อยู่กับผมนีโอบิ๊กแล้วก็
CODEHERO
CODEHERO เองนะครับ อ่า วันนี้ครับเราก็จะมารีวิวของเล่นกันอีกแล้ว ซึ่งของเล่นที่เราจะรีวิววันนี้ก็คือ
ดาบ lightsaber
ดาบ lightsaber นะครับ อ่า จากซีรีส์ Star Wars นั่นเอง โอเคครับ ถึงจะบอกว่าจากซีรีส์ Star Wars ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ของแท้นะครับ จากลิขสิทธิ์ของ
อ่า
Star Wars
อันนี้เป็นเหมือนสั่งทำมา
อ่า สั่งทำมาของจีนนะครับ อ่า แต่ว่าถ้าเป็นของแท้ราคามันจะตกอยู่ที่ โอ้ห้าพันถึงเจ็ดพันกว่าครับ อาจจะถึงหมื่นเลยนะครับ แต่นี่เป็นของแบบจีนที่เราซื้อมานะครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
ราคาตอนนี้อยู่ที่ เออหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
อ่า ผมซื้อจากช็อป Shopee นะครับ อ่า ถ้าใครสนใจยังไงเดี๋ยวผมใส่ชื่อร้านไว้ให้นะครับ มาเรามาดูที่ตัวของกันก่อนก่อนดีกว่านะครับ
อ่าอันนี้ครับ
ทางร้านนะครับ อ่า แพ็คให้ผมอย่างดีเลยนะครับ เริ่มจากเอออันนี้อาจจะเห็นตัวกล่องเป็นอย่างนี้ครับ แต่ว่าตอนส่งจริงนะครับ จะมีพัน bubble ให้รอบเลยนะครับ
เอ่อทิ้งไปแล้ว
อ่า ผมแกะทิ้งไปละ มาเรามาดูที่ตัวของข้างในกันดีกว่านะครับ ข้างในครับ อ่า ก็จะมีโฟมให้อีกชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้ตัวดาบมีความยาวเท่าไหร่นะครับ
ความยาวของดาบประมาณเออหนึ่งเมตรเลย
อ่าหนึ่งความยาวหนึ่งเมตรเลย นะครับ อ่า นี่สิ่งที่จะให้มากับตัวแพ็กเกจที่ให้มานะครับ คืออันนี้อย่างแรกครับคือ เอ่อผ้าพันด้ามดาบนะครับ ให้เวลาเราจับดาบนะครับ สามารถจับได้อย่างถนัดมือขึ้น มาเรามาดูตัวตัวดาบกันก่อนนะครับ อ่า อันนี้ผมสั่งซื้อเป็นด้ามสีเงินนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าตอนสั่งซื้อครับมันจะมีด้ามอยู่สามสีนะครับ จะมีสีเงินอย่างนี้ สีดำแล้วก็รู้สึกจะสีอะไรนะสีเทาอ่า
สีเทา เงินเทาอ่ะ
เดี๋ยวผมอาจจะขึ้นรูปให้นะครับ แล้วก็มาดูรายละเอียดต่อไปนะครับ คือ วิธีการใช้นะครับ คือตรงส่วนนี้ครับ อ่า ตรงนี้จะมีปุ่มอยู่ครับ วิธีการเรียกไฟออกมานะครับ จะต้องกดปุ่มตรงนี้ครั้งหนึ่งนะครับ ไฟมันจะออกมา ส่วนตรงนี้ครับ คือ ที่ชาร์จนะครับ วิธีการชาร์จนะครับ ของตัวดาบอันนี้เราไม่ได้ใช้ถ่านนะครับแต่เราใช้
มันเป็น มันเป็นสายชาร์จเฉพาะป่ะ
อ่า เรามีสายชาร์จเฉพาะให้นะครับ ทางร้านจะให้มา
ถ้าหายนี่จบเลยไง
ซึ่ง อาจะหายนี่คือแย่เลย ตัวหัวจะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ อ่า วิธีเสียบชาร์จก็ง่ายๆเลยคือ เสียบเข้าไปงี้ มันจะมีเสียงขึ้นนะครับ อ่า ทีนี้ก็ชาร์จตามปกติเลยครับ ไม่มีอะไรมาก
อ่า
ถ้าถามตัวดาบนี่อยู่ได้ โอ้โห นานเหมือนกันนะครับ ผมแกว่งเล่นเป็นชั่วโมงยังไม่มีไฟยังไม่หมดเลย
แล้วตัวดาบนี่สามารถแยกส่วนได้หรือเปล่าหรือว่า
ตัวดาบสามารถแยกส่วนได้ครับ อ่า เดี๋ยวช่วยถือก่อนนะครับ ตัวข้างในกล่องจะมีอุปกรณ์ให้นะครับ ในการใช้ในการไขควง เออ พวกด้ามดาบออกนะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทำอย่างนั้นนะ
น็อต อันนี้อะไรรูลำโพงเหรอ
อ่า ส่วนนะครับ อ่า มาดูส่วนต่อไปครับ ก็คือส่วนนี้ ตรงนี้จะเป็นลำโพงนะครับ เวลาเราใช้ดาบฟันอะไรก็ตามครับ มันจะมีเสียงแหวง
เวลามีการกระแทกอะไรเงี้ย
เออ เสียงแกว่งดาบนะครับ อ่า หรือไม่ก็เสียงกระแทกของดาบนะครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้ครับ เราสามารถซื้อ เอ่อ อุปกรณ์เสริมนะครับ ในการต่อด้ามดาบให้มันยาวขึ้นครับ ก็คือเอาด้ามดาบสองอันมาต่อกันให้ยาวขึ้นนะครับ
อ่า
มาภาพกันนานละ เรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าใช้ไฟแล้วจะเป็นยังไง
โอเค
มาเดี๋ยวเราขอลดไฟก่อนนะครับ กดครับ กดที่ปุ่มนี้ครั้งหนึ่งนะครับ กดที่ นี่จะเป็นสีไฟออกมาสีฟ้านะครับ
อันนี้มันมีกี่สีเนี่ย
โอ้ อันนี้ผมซื้อมาครับ ความพิเศษของด้ามอันนี้ครับ คือมันสามารถเปลี่ยนได้หลากสีมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีฟ้า สีเขียวนะครับ อ่า เดี๋ยวผมค่อยมาแจกแจงที่ว่ามีสีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูที่
อ่า
option เสริมกันนะครับ ทีนี้มันก็มีลูกเล่นเยอะมากครับ อย่างที่เห็นครับ คือกดครั้งหนึ่งนะครับ อ่า มันจะเป็นสีของ lightsaber ออกมานะครับ เวลาแกว่ง มันจะมีเสียงนะครับ อ่า เสียงเวลาแกว่งดาบ มันจะมีเสียงอยู่
แล้วถ้ากระแทกอ่ะ
ถ้ากระแทกก็จะมีเสียงเหมือนกันครับ แต่ต้องกระแทกแรงหน่อยครับ อันนี้ผม อ่า
เนี่ย อุ้ย
อ่า นี่ <laughs> ยังจะแรงสิครับ อ่า มันจะมีเสียงประมาณนี้นะครับ อันนี้ เอ่อทำไปแบบทนทานมากครับ สามารถเอามาฟันเล่นกันได้แบบเต็มที่เลย
อันนี้เป็นอะไรพลาสติกแข็งแรง
เอ่อโพลีคาร์บอเนตอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ มันแข็ง
อ่า
มันทนทานมาก ทีนี้เรามาดูลูกเล่นกันหน่อยนะครับ ว่าถ้ากดครั้งหนึ่งแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถ้าเรากดที่ด้ามดาบครั้งหนึ่งครับ อ่า มันจะมีเสียงในการปัด lightsaber นะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง เป็นเสียงปัด lightsaber นะครับ อ่า พอเรากดไปเรื่อยๆครับ สีของดาบจะเปลี่ยนโหมดไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการค่อยๆกระพริบนะครับ อ่า กดอีกทีกระพริบแบบรัวนะครับ
อืม
กดอีกครั้ง อ่า กระพริบรัวๆนะครับ อันนี้คือไม่ต้องกดค้างนะ แค่กดครั้งหนึ่งแล้วก็ปล่อยนะครับ
ก็วนหมวดหมดไปเรื่อย
อ่าวนไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปครับคือให้เรากดค้างนะครับ
ๆอ่า
พอกดค้างครับ ตัวด้ามดาบจะทำการสั่นนะครับ พอสั่นแค่สั่นหนึ่งครั้งครับ อ่า เดี๋ยวลองกดหน่อยก่อนนะครับ
ไปครั้งหนึ่งครั้ง
กด หนึ่งครั้งนะครับ อ่า กดไอ้โทษนะครับเมื่อกี้ผมกดสองครั้ง กดสองครั้งครับ มันจะเป็นโหมดเอ่อ
แสงกระพริบสีขาว
แสงอาทิตย์สีขาวนะครับ
แล้วก็มีเสียงแบบอย่างเงี้ย
อ่า เสียงมันจะเหมือนกับตอนที่ เอ่อ ตัวอาจารย์เจไดครับ ใช้ป้องกันสายฟ้าของพวกซิธ มา ถ้าจะหยุดโหมดนี้นะครับ ให้กดค้างสองครั้งนะครับ หนึ่ง สอง อ่า มันจะกลับเป็นโหมดเดิมนะครับ ต่อไปครับคือโหมดปรับสีนะครับ วิธีปรับสีนะครับ ให้กดค้างนี้ไว้ ให้มันสั่นสามครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่า นี่เปลี่ยนเป็นสีอะไรได้เนี่ย สีม่วง
วนไปเรื่อยๆนะ
อ่า สอง สาม สีเขียวครับ
โอเค
หนึ่ง สอง สาม อันนี้สีขาว หนึ่ง สอง สาม สีม่วงอีกแล้ว สีจะเป็นแรนดอมไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้สีแดงอ่อน อ่า สีแดงเข้มนะครับ ของเสียงพวกซิดเลย อย่างเท่เลย เหมือนไคโลเรนเลยครับเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี อันนี้สีส้มนะครับ อ่า สีส้มออกเหลือง
โอเค
อ่า สีเหลือง เดี๋ยวผมปรับเป็นของสีเขียวแล้วกัน อ่า สีเขียวครับ สีของลุคสกายวอล์กเกอร์กับอาจารย์โยดานะครับ ต่อไปครับคือถ้าเรากดให้สั่นสี่ครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ อ่า อันนี้อาจจะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นปัญหา เออ มันจะเป็น option ด้านเสียงครับ คือพอกดค้างสี่ครั้งครับ
อ่า
มันจะเป็นการปรับระดับเสียงครับ คือเบากลางแล้วก็ดังครับ
วนไป
วนไป
อยากเพิ่มก็กดใหม่
อ่า กดหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า เสียงจะดังขึ้นนะครับ อ่าหนึ่ง สองสามสี่อ่าเสียงจะดังครับมีสามระดับ ต่อไปครับคืออย่างสุดท้ายคือวิธีการปิด lightsaber นี้ครับก็คือต้องกดค้างไว้ให้สั่นห้าครั้งนะครับหรือไม่ก็กดค้างไปเลยก็ได้ครับตัว lightsaber จะทำการปิดเองนะครับหนึ่งสองสามสี่
กดจนกว่าจะดับแล้ว
ห้าอ่าตัว lightsaber จะทำการดับนะครับ
โอเค
โอเคมาเรารีวิวประมาณนี้แล้วกันครับกับตัวดาบ lightsaber จากซีรีส์ Star Wars นะครับถ้าสนใจยังไงก็เม้นไว้ด้านล่างครับเดี๋ยวผมจะ
ทิ้งไว้ใน description
อ่าครับโอเคครับขอบคุณครับ